สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการใช้งานนะครับภาษา SQL นะครับ กับซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า MySQL นะครับผ่านโปรแกรม phpMyAdmin นะครับ คราวนี้การใช้งานโปรแกรม phpMyAdmin เนี่ยนะครับมัน เป็นโปรแกรมนะครับที่ทำงานบนเว็บเบราว์เซอร์นะครับเพราะงั้นเราก็ต้องเปิด เว็บเบราว์เซอร์เข้ามาก่อนนะครับ ต่อจากนั้นนะครับก็ให้พิมพ์ localhost นะครับหรือพิมพ์ตัวเลข หนึ่ง สอง เจ็ด จุด ศูนย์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  จุด หนึ่ง นะครับ นะครับจากนั้นแล้วก็ แล้วก็ตามนะครับด้วยคำว่านะครับ slash phpMyAdmin นะครับก็คือตัวนี้ครับ หนึ่ง สอง เจ็ด นะครับพิมพ์ตัวนี้นะครับ หนึ่ง สอง เจ็ด จุด ศูนย์ จุด ศูนย์ จุด หนึ่ง slash phpMyAdmin นะครับพิมพ์เข้าไปนะครับ นะครับกด enter ก็จะเข้าสู่นะครับหน้าจอโปรแกรม phpMyAdmin นะครับ ตรงนี้นะครับมันจะต้องใส่ username ซึ่งส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นคำว่า root นะครับ ส่วนนี้จะเป็นรหัสผ่านนะครับซึ่งเรากำหนดไว้ตอนติดตั้งโปรแกรม P S เอ่อตอนติดตั้งโปรแกรม AppServ นะครับในที่นี้ของผมก็จะเป็นตัวเลข หนึ่งถึงแปด นะครับต่อจากนั้นก็ให้กดปุ่ม go พอกดปุ่ม go เสร็จเรียบร้อยนะครับ นะ เริ่มต้นเนี่ยเราต้องทำการสร้าง Database ขึ้นมาก่อนนะครับนะฮะการสร้าง Database นะครับก็สามารถสร้างนะครับถ้าใช้โปรแกรมก็สร้างโดยการคลิกที่ปุ่ม New ตัวนี้นะครับ แล้วก็กำหนดชื่อ Database ในที่นี้ผมตั้งชื่อว่า Pet Shop ก็แล้วกันนะครับแบบนี้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของ Collation นะครับหรือการจัดเรียงข้อมูลนะครับ ซึ่ง ทั่วไปนะครับของเราก็จะใช้ตัวนี้ครับ ยู ที เอฟ แปด General ซี ไอ นะครับนะ ต่อจากนั้นก็กดปุ่มนะครับ Create นะครับเพื่อสร้าง Database ขึ้นมานะครับเขาบอกว่ามีแล้ว ไม่รู้มีตรงไหนเนาะ ไม่เป็นไรแล้วก็เปลี่ยนใหม่แล้วกันนะ นะ Pet Shop นะครับ นะอันนี้มีแล้ว เอ่อมามี S อีกตัวก็ได้เอา ไอ ที Shop มันจะเข้ากันไหมนะครับตรงนี้นะครับอันนี้คือชื่อของ Database นะครับชื่ออะไรก็ได้นะครับนะนะแต่ถ้าจริงๆแล้วก็ต้องตั้งให้สอดคล้องกับระบบงานนะครับนะผมตั้งชื่อว่า ไอ ที Shop แล้วกัน นะตรงนี้ก็จะ ได้นะครับ ไอ ที Shop ขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับตัวนี้นะครับนะจะสร้าง Database ตัวไหนก็ได้นะครับก็คลิกเข้า New เนี่ยนะครับนะคลิก New นะครับตอนนั้นก็ พิมพ์เข้าไปนะครับนะพิมพ์ชื่อ Database แล้วก็ การจัดเรียงข้อมูลนะครับเท่านี้ก็เป็นการ สร้าง Database แล้วนะครับนะ หลังจากสร้าง Database แล้วนะครับก็คลิกเข้าไปที่ Database ที่เราต้องการใช้งานนะครับนะคราวนี้เราต้องการใช้งานคำสั่ง SQL ใช่ไหมนะโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นการใช้งานโปรแกรม phpMyAdmin เนี่ยเราก็สามารถที่จะคลิกปุ่มนี้นะครับเพื่อสร้างตารางนะครับโดยการกำหนดตารางตารางอะไรเข้าไปตรงนี้นะ เช่นตารางชื่อเพชรอย่างเงี้ยนะครับ นะโดยทั่วไปเราก็ จะใช้งานกันอย่างนี้มากกว่านะครับ ตรงนี้ก็จะกำหนดจำนวนคอลัมน์นะครับ เพิ่มลดได้นะครับ กด go ปั๊บเนี่ย มันก็จะทำการสร้างนะครับ ให้เรานะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ นี่เราก็พิมพ์ชื่อ เช่น pet ไอ ดี เป็นชนิดข้อมูลนะก็เป็นเลือกชนิดข้อมูลนะครับ ก็เป็นการกำหนดค่านะครับนะ เออแต่ในที่นี้นะครับเราจะไม่ใช้วิธีนี้นะครับ เราก็จะไปใช้วิธีของเราก็คือเราต้องการจะฝึกการใช้ภาษา SQL นะครับ เพราะงั้นตัวนี้เราก็จะไม่ใช้มันนะครับนะไม่ใช้นะครับนะแล้วก็จะเริ่มใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ วิธีการนะครับที่เราจะใช้งานภาษา SQL นะครับ ในโปรแกรม phpMyAdmin เนี่ยนะครับ ก็ให้คลิกที่แท็บ SQL ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็พิมพ์คำสั่งนะครับ ในภาษา SQL ลงไปนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ผมขอ Copy แล้วกันนะครับ ก็ใช้ชุดเดิมครับ ที่ใช้ใน Access ก็คือมันใช้ ภาษาเดียวกันนี่ครับ มันภาษา SQL นี่เป็นภาษามาตรฐานของฐานข้อมูลนะครับ ที่เป็น relational database เพราะงั้นมันก็ใช้ได้กับซอฟต์แวร์ทุกตัวแหละนะครับ อันนี้คำสั่งนี้ก็คือคำสั่งในการสร้างตารางข้อมูลนะครับนะชื่อว่า ที บี แอล pet นะครับนะ เราต้องคลิกก่อนนะครับว่าจะสร้างใน database ตัวไหนนะครับ หรือมันก็ใช้คำสั่ง use database นะครับตัวนี้นะครับอ่ะโอเคนะครับ เรามาดูกัน ตรงนี้ก็จะเป็นการพิมพ์คำสั่งลงไปนะครับนะ ซึ่งก็ต้องเรียนรู้ว่าภาษา SQL นะสั่งยังไงนะครับ สร้างตารางชื่อนี้ กำหนดชนิดข้อมูลนะครับหรือ attribute นะครับหรือชื่อคอลัมน์นะครับ ชนิดของคอลัมน์นะครับข้อมูลในแต่ละคอลัมน์เป็นแบบไหน กำหนดให้ตัวใดตัวใดเป็น primary key หรือคอลัมน์ใดนะครับ เป็น primary key ก็กำหนดไป แล้วเราก็กดปุ่ม go นะครับ โดยปกติก็จะแนะนำนะครับให้คลิกที่ตรงนี้ด้วยนะครับ คลิกตรงนี้คำว่า return query block return ก็หมายถึงกลับมาที่ ที่หน้าหน้าต่างนี้อย่างเดิมนะครับนะนี่ก็คือแนะนำให้คลิกเอาไว้นะครับ ลองกด go ดูครับ ปุ๊บเห็นไหมครับ มันก็จะมีตาราง ที บี แอล pet ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คือมีตารางตรงนี้ขึ้นมานะครับนะแต่ถ้าเราคลิกเข้าไปในตารางนะครับ ก็ไม่มีข้อมูลอะไรแน่นอนนะครับนะ นะถ้าเราต้องการที่จะดำเนินการอะไรที่เกี่ยวกับตารางใช้คำสั่งแน่นอนต้องเข้าไปที่ตรงนี้ครับ SQL นะครับ เช่นต้องการลบตารางนะครับ ก็ใช้นะครับ ก็คือตัวนี้ครับ ลบตารางที่ชื่อว่า ที บี แอล pet นะครับนะอันนี้ผมขอ return ก่อนกด go นะครับเขาบอกว่าต้องการที่จะลบแน่นอนใช่ไหมกดลบนะหมดไปแล้วครับหายไปแล้วนะตรงนี้ ไอ ที Shop ไม่มีแล้วนะเพราะงั้นตรงนี้ก็ ถ้าจะสร้างใหม่ก็ต้องทำการนะใช้คำสั่งเมื่อกี้ครับนะคำสั่งนี้จริงๆแล้วเนี่ยครับอย่างนี้ก็ได้นะเห็นไหม เป็นคำสั่งที่ เขียนอยู่ในบรรทัดเดียวก็ได้ ปึ๊กเข้าไปนะครับ แต่ให้ปิดท้ายด้วย semicolon นะครับนี่คือคำสั่งในการสร้างตารางนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะผมลองลองรันคำสั่งนี้ดูก่อนแล้วกันให้ดูนะครับ ว่ามันสร้างตารางได้จริงๆกด go ปั๊บ เห็นไหมครับ ตารางก็จะมีมาแล้วตารางเพชรนะครับ ถ้าเราต้องการเพิ่มข้อมูลนะครับ ในภาษา SQL นะครับ ก็จะมีคำสั่งนะครับในการเพิ่มข้อมูลนะครับนะก็คือคำสั่งที่ชื่อว่า insert into นะครับนะฮะสามารถใช้กับ ซอฟต์แวร์นะครับทุกตัวแหละครับนะครับ ที่เป็นฐานข้อมูล SQL นะครับ ในที่นี้ก็จะทำการ copy เลยแล้วกันนะครับนี่ฮะก็จะใช้คำสั่ง insert into แต่ตรงนี้ชื่อตารางมันไม่ใช่ชื่อเพชรนะครับที่ที่นี้ผมถ้าชื่ออโทษทีตัวนี้ชื่อตารางเพชรนะครับ ถ้าเพชรก็คือถูกแล้วนะการอ้างอิงตารางเนี่ยอ้างชื่อนะครับต้องอ้างให้ตรงนะครับ ถ้าเป็น ที บี แอล เพชรก็ต้องเป็น ที บี แอล เพชรด้วยนะครับ ถ้าเพชรมี S ก็ต้องมี S ถ้าไม่มี S ก็ต้องไม่มี S ก็ต้องแล้วแต่เราตั้งชื่อมานะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการใช้คำสั่งนะครับ insert into นะครับ ชื่อของตารางนะครับ ต้องตรงกันนะ แล้วก็ชื่อ แล้วก็ตามด้วยค่าข้อมูล ค่าข้อมูลตัวนี้ก็จะต้องให้สอดคล้องนะครับ กับโครงสร้างของข้อมูลที่เราดำเนินการเอาไว้ ก็คือตรงนี้ก็คือรหัสรหัสสัตว์เลี้ยงนะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขเป็น primary key นั่นหมายความว่าจะต้องไม่ซ้ำกัน ตรงนี้จะต้องเป็นข้อมูลชื่อสัตว์เลี้ยงนะครับ เป็นข้อความก็ต้องใส่เครื่องหมายคำพูดนะครับ หรือ single quote นะครับครอบเอาไว้ ต่อไปก็จะเป็นชุดตัวเลขนะครับ เป็นราคาก็เป็นตัวเลขก็ต้องใส่แบบนี้นะมันนี้ไม่ต้องใส่เครื่องหมายคำพูดนะครับ เป็นตัวเลขนะต่อจากนั้นนะครับลองกด go ดู ตอนนี้ก็จะทำการเพิ่มข้อมูลลงไปแล้วนะครับ เห็นไหมมี row insert แต่ถ้าต้องการที่จะดูข้อมูลนะครับ สามารถคลิกเข้าไปดูก็ได้นะครับ หรือใครจะใช้คำสั่งนะครับ ตัวนี้ครับ select ดอกจัน from pet นะก็ใช้คำสั่งได้นะครับนี่คือคำสั่งนะครับ select ดอกจันก็คือดูทั้งหมดนะครับ จากตารางที่ชื่อเพชรนะครับนี่เดี๋ยวเราก็ได้เรียนรู้กันนะครับ แล้วลองกด go ดูนะครับ ดูนะกด go คำสั่งนี้นะครับปึ๊กนะครับด้านล่างมันก็จะมีการเพิ่มข้อมูลแล้วก็แสดงให้ดูว่านี่ครับข้อมูลก็ถูกเพิ่มเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับสำหรับการใช้งานนะครับนะเพราะงั้นการใช้งานคำสั่งภาษา SQL นะครับใน MySQL นะครับ โดยผ่านโปรแกรม phpMyAdmin ก็จบสิ้นแค่นี้ครับ ก็คือใช้แท็บที่ชื่อว่า Query นะครับ แล้วก็ทำการกดปุ่ม Go นั่นเองนะครับ แล้วก็ดูผล แต่สิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องพิมพ์คำสั่งนะครับ ให้ถูกต้องนะครับ ซึ่งเราก็จะต้องเรียนรู้ในส่วนของทฤษฎีนะครับ เกี่ยวกับภาษา SQL นะครับนะโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงแค่นี้นะครับนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ